สวัสดีครับ หลังจากที่ว้าแดงแถลงว่าไม่เคยบอกว่าเป็นศัตรูกับกองทัพไทย หรือไม่เคยบอกว่าจะทำสงครามกับกองทัพไทย ก็มาจากกระแสที่แรงอยู่ในโซเชียล จากคอนเทนต์ต่างๆ ที่เสนอในทำนองที่ว่าว้าแดงรบกับไทยแน่ๆ อันนี้ต้องยอมรับว่ามีการปั่นกระแสกันจริง ทั้งในไทยและก็ในประเทศเพื่อนบ้าน มันดูน่าสนใจ สร้างข่าวให้แรงไว้ ยอดวิวก็คือรายได้ ซึ่งไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรอยู่แล้ว แอดมินก็ได้แค่บอกให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณ ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมที่ไทยจะรบกับว้าแดง แอดมินก็ตอบว่ามี ถามว่ามีโอกาสเจรจากันต่อไปไหม แอดมินก็ตอบว่ามี แต่ว่าโอกาสเจรจามีมากกว่าการรบ ถามว่าแถลงการของว้าแดงชัดเจนไหมว่าว้าแดงจะไม่รบกับไทย มันก็ไม่ชัดขนาดนั้น เป็นการลดกระแสในโซเชียลมากกว่า แล้วถามว่าว้าแดงพร้อมรบกับไทยไหม ตอบเลยว่าไม่พร้อมขนาดนั้น มันมีข่าวปล่อยออกมาว่า ตอนนี้ว้าแดงขนกำลังขนอาวุธเข้ามาตามแนวชายแดนจำนวนมาก โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นคำกล่าวของใครไม่รู้ ไม่มีที่มาที่ไป ส่วนสื่อทางไทยก็ปล่อยภาพกองทัพไทย ขนอาวุธตึงตามแนวชายแดนพม่า ซึ่งเป็นภาพเก่ามากแล้ว ก็เป็นการเรียกร้องความสนใจ ต้องการแค่นั้น เรื่องว้าแดงขนกำลังเข้ามาตามแนวชายแดนไม่ชัดเจน แต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าว้าแดงเตรียมเข้าโจมตี RCSS รัฐฉานใต้ของพลเอกยอดศึกที่ดอยไตแลง อันนี้มีความเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้พม่าก็เคลียร์เรื่องราวได้ประมาณหนึ่งแล้ว การให้ว้าจัดการ RCSS ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี หมดฝนแล้ว ดินแห้ง ใบไม้เริ่มร่วง เดินทัพได้ง่าย ทหารพม่ามีสัญญาพักรบอยู่กับรัฐฉานใต้ พม่าเข้าตีเองไม่ได้ ก็ให้ว้าแดงเข้าตี ซึ่งว้าแดงลงมาทางใต้ เพราะว่างานนี้อยู่แล้ว แต่ต้องมาสะดุดกับข่าวว่าว้าแดงลุกล้ำเขตไทย จะชะลอการเข้าโจมตีรัฐฉานใต้ได้หรือไม่ ซึ่งเอาจริงบริเวณนั้น การสับเปลี่ยนกำลังคงมีเป็นประจำอยู่แล้ว การระแวงต่อกันก็มีเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วแต่จะพูดนะครับ เรื่องว้าแดงกับรัฐฉานใต้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ มันสืบเนื่องกันมาแต่สมัยก่อน ความเป็นมาเป็นไป มีคนไทยใหญ่พูดไว้แบบนี้
แล้วก็ ในชาว ในส่วนเผ่าต่างๆในรัฐฉานในไทยใหญ่เนี่ย ส่วนมากเขาไม่เอา RCS นะครับพี่น้องชาวไทยรู้ไหม ส่วนมากในรัฐฉานเขาไม่เอา RCS นะครับ
RCSS ของพลเอกยอดศึก แตกออกมาจากกองทัพเมืองไตของขุนสา จริงๆมีชื่อเฉพาะมากมายเยอะแยะ แอดมินจะพูดแบบง่ายๆ ตั้งแต่ที่อังกฤษคืนเอกราชให้กับพม่า และก็ดันคนไทยใหญ่ไปเป็นประธานาธิบดีคนแรกของพม่า รัฐฉานก็ไม่ได้เข้มแข็งอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าฟ้าต่างๆ ไม่ได้อยู่รวมกัน อยู่แบบเป็นกลุ่มย่อยๆ ไม่มีกำลังมาก พอกำลังของก๊กมินตั๋งจากจีนเข้ามายึดรัฐฉาน รัฐฉานก็สู้ไม่ได้ พม่าก็เลยส่งกำลังจากส่วนกลางมาช่วย พอพม่าเห็นรัฐฉานไม่มีอะไรเลยทหารพม่าก็เลยยึดอำนาจล้มรัฐบาลประธานาธิบดีไทยใหญ่เป็นรัฐบาลทหารไปฉีกสัญญาปางหลงชิงจับเจ้าฟ้าไทยใหญ่ก็มีเจ้าฟ้าบางส่วนหนีทันก็มาอยู่เชียงใหม่เพราะว่าเป็นสายเครือญาติกันอยู่แล้วและก็ตั้งองค์กรกู้ชาติขึ้นมาในไทยนี่แหละครับเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนพม่าก็สู้กับทหารจีนในรัฐฉานโดยที่ไทยใหญ่ไม่มีบทบาทในการต่อต้านจีนมันเป็นแบบนั้นไทยใหญ่ทำได้แค่มาอยู่ตามแนวชายแดนส่วนเมืองหลวงเชียงตุงพม่าก็ยึดไปเมืองสำคัญสำคัญพม่าก็ยึดเช่นตองจีมันทะเลสีป้อล่าเซี่ยวตอนนั้นพม่าสู้กับจีนหลายคนถามว่าพม่าสู้ได้อย่างไรมีญี่ปุ่นช่วยอยู่นิดหน่อยญี่ปุ่นเคยสนับสนุนทหารพม่ารบกับอังกฤษมาก่อนหน้านั้นทหารพม่าเหลืออาวุธจากญี่ปุ่นในขณะที่เขาสู้กันอยู่ในรัฐฉานไทยแพ้สงครามโลกกับญี่ปุ่นไม่ได้มีบทบาทอะไรเพราะว่าคืนรัฐฉานไปแล้วจนสหรัฐเข้ามาช่วยไทยไม่ให้เป็นผู้แพ้ในสงครามโลกเพราะว่าสหรัฐต้องการเข้ามาต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ถ้าไม่มีสหรัฐไทยเป็นผู้แพ้สงครามกับญี่ปุ่นไปแล้วและก็จะโดนคอมมิวนิสต์ยึดสหรัฐก็ช่วยไทยไว้ส่วนรัฐฉานก็ชุลมุนพม่ารบกับก๊กมินตั๋งและก็มีจีนคอมมิวนิสต์เข้ามาด้วยเพื่อเข้ามาขยายลัทธิจนเกิดพรรคคอมมิวนิสต์ในพม่าสรุปรัฐฉานตอนนั้นมีพม่าจีนก๊กมินตั๋งจีนคอมมิวนิสต์รบกันเป็นสนามรบเละเทะเป็นหลายก๊ก โดยที่ไทยใหญ่ดูสถานการณ์อยู่ตามแนวชายแดนหมายถึงยุคแรกๆของกระบวนการกู้ชาติไทยใหญ่พอสหรัฐมาก็ได้เรื่องสหรัฐเข้าไปสนับสนุนทหารก๊กมินตั๋งสู้กับจีนคอมมิวนิสต์ในภาคเหนือของไทยฝั่งหนึ่งก็มีสงครามเวียดนามแล้วมีสงครามในลาวอีกในลาวสหรัฐสนับสนุนม้งมาสู้กับคอมมิวนิสต์ก็คือในพลวังเปาเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแต่ว่าในรัฐฉานกลายเป็นแดนสนธยาพม่าควบคุมและก็กดขี่ไทยใหญ่ก็มีคนไทยใหญ่มาเข้ากับขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่ตามแนวชายแดนมากขึ้นส่วนหนึ่งก็คือชายแดนไทยสหรัฐสนับสนุนมีเงินมีอาวุธพม่าเข้ามาไม่ได้นะครับทหารก๊กมินตั๋งที่สหรัฐสนับสนุนอยู่เป็นการชนให้กับไทย เอาตรงๆทหารจีนก๊กมินตั๋งก็มาจากจีนสิ่งที่เอามาด้วยก็คือฝิ่นเป็นผลจากที่อังกฤษเอาฝิ่นเข้าจีนสมัยราชวงศ์ชิงจนเกิดสงครามฝิ่นมาแล้วมันเลิกไม่ได้ก็ปลูกกันตามแนวชายแดนไทยค้าขายเป็นเรื่องปกติขุนสาก็มาค้าขายขุนสามีพ่อเป็นคนจีนมีแม่เป็นไทยใหญ่จนมีเงินมีกำลังขึ้นมานะครับขุนสาก็ตั้งกองทัพเมืองไทยขึ้นมาค้าขายไปด้วยและก็มีกำลังไว้คุ้มกันการค้าด้วยความที่ขุนสาเป็นจีนก็เข้าถึงอาวุธก๊กมินตั๋งได้ถามว่าฝิ่นกลายเป็นแป้งได้อย่างไร ลูกค้าคือใคร มีคนเล่ามาว่าก็คือทหารรับจ้างสหรัฐในเวียดนาม ส่งมารบไม่เป็นอันรบสหรัฐต้องส่งเจ้าหน้าที่มาบำบัดแล้วครับ สุดท้ายกู้ชาติไทยใหญ่ต้องให้ขุนสาเป็นผู้นำจากการที่เป็นลูกครึ่งไทยใหญ่ หวังให้ขุนสาช่วยทั้งเงินและก็อาวุธ ในช่วงที่ขุนสาเป็นผู้นำไม่เคยรบกับพม่า ตอนนั้นขุนสามีกำลังประมาณ 30,000 นาย เจ้ายอดศึกก็อยู่กับขุนสา ขุนสาไม่รบกับพม่า แต่ว่าไปปราบกองกำลังรัฐฉานเหนือของไทยใหญ่ อธิบายแบบนี้ไทยใหญ่ทางเหนือก็ตั้งกองกำลังเหมือนกัน โดยได้รับการสนับสนุนจากจีนคอมมิวนิสต์ขึ้นมาสู้กับพม่า ส่วนขุนสาอยู่ทางใต้ ในช่วงที่ขุนสาเรืองอำนาจ ไล่ปราบรัฐฉานเหนือ ปราบว้าแดง ซึ่งว้าเป็นกลุ่มทหารจีนไปยึดแล้ว ปราบเผ่าเล็กๆน้อยๆ เผ่าตะอางก็ปราบ แต่ว่าไม่รบกับพม่า ขุนสาให้เหตุผลว่ากำลังไม่พอไปรบกับพม่า ทำให้คนไทยใหญ่ส่วนมาก ผิดหวังไม่พอใจขุนสากับพวก ก็ไปสนับสนุนรัฐฉานเหนือมากขึ้น ต่อมาอีกนานพอสมควรสงครามเวียดนามเลิกไปแล้ว ขุนสาดังเกินสหรัฐออกหมายจับ ข้อหาส่งแป้งไปสหรัฐ ทางการไทยต้องเข้าปราบ เพราะว่าอยู่ใกล้เขตไทย ก็คือเขตบ้านเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายในปัจจุบันนี้ หลายคนคิดว่าไทยไปปราบขุนสาที่พม่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก่อนไทยเข้าปราบ ขุนสาไปยอมพม่า พม่าคุ้มครอง ไทยเข้าไปจับไม่ได้ ขุนสาสวามิภักดิ์กับพม่า พร้อมกับพรรคพวก รวมถึงเจ้ายอดศึกด้วย ตอนหลังมาเจ้ายอดศึกมาตั้งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ แต่ว่าไม่สำเร็จ ก็ไปขอความช่วยเหลือจากรัฐฉานเหนือ ก็ได้เงินได้คน ตั้งเป็น ssa หรือว่าฉาน State Army แต่ว่าไปด้วยกันกับรัฐฉานเหนือไม่ได้ เจ้ายอดศึกเลยแยกตัวออกมาเป็น RCSS แต่ว่ายังใช้ชื่อ ssa เหมือนเดิม ในตอนที่ขุนสาถูกหมายจับ แล้วหนีไปยอมกับพม่า ก็มีกำลังของขุนสาบางส่วน ตกค้างตามแนวชายแดน พม่าเข้ามาไม่ได้ ก็ให้ว้าเข้ามาจัดการ นั่นคือต้นเรื่องว่าว้าเข้ามาได้อย่างไร เพราะว่าว้าเป็นคู่แค้นกับขุนสา ขุนสาไปปราบว้าแดงมาก่อน ว้าแดงก็เลยมายึดเขตของขุนสาตามแนวชายแดนของไทย เป็นการเทคโอเวอร์กิจการของขุนสาไป ซึ่งมีอุปกรณ์ครบ แล้วถามว่าทหารก๊กมินตั๋งหายไปไหนหมด สหรัฐเอาไปอยู่ไต้หวันหมดแล้ว บางส่วนข้ามมาฝั่งไทย เป็นคนไทย ได้สัญชาติไทยหมดแล้ว จากการช่วยเหลือไทยรบกับคอมมิวนิสต์ ปัญหาไทยกับว้าในตอนนี้คือ ฐานเดิมของขุนสาที่ไทยบอกว่าเป็นของไทย ว้าบอกว่ายึดมาจากขุนสา จริงๆอำเภอแม่ฟ้าหลวงเป็นเขตขุนสาไทยยึดได้ก็เป็นของไทย ว้าแดงยึดฐานของขุนสาได้ ว้าแดงเข้าใจว่าไทยยึดได้ก็ได้ไป มันก็ต้องคุยกันมันเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน RCSS ของเจ้ายอดศึก ไทยใหญ่ส่วนมากมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของขุนสาที่แตกออกมา ไม่ได้สนับสนุน RCSS มากนัก และความแค้นในอดีตที่ขุนสาไปปราบว้าแดงไว้ ว้าแดงจึงต้องการจัดการ RCSS ให้หมดไป ถ้าว้าแดงรบกับ RCSS ปะหล่องหรือว่า tnla คงมาช่วย ส่วนรัฐฉานเหนือ ยังไงก็ไทยใหญ่ด้วยกันคงทำไม่ลงนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่มันซับซ้อนในรัฐฉาน ปัจจุบัน RCSS ของพลเอกยอดศึก ไม่มีพันธมิตรในรัฐฉาน ก็มาจากเรื่องราวในอดีต เราก็ได้แค่มองความเป็นไป แต่ว่าว้าแดงไม่มาคิดสู้กับไทยอยู่แล้ว แต่ไทยจะจัดการกับว้าแดงไหมก็ต้องรอดู F16 รออยู่นานแล้วนะครับ